สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่เกม Super Sports Surgeon Rugby นั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยแป้งจะพาทุกคนนะคะ มาเล่นเกมใหม่ล่าสัตว์เลยค่ะ ไม่ใช่นะคะ เกมใหม่ล่าสุดนั่นเอง เกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับคุณหมอนะคะ ดูคำว่า Surgeon ก็น่าจะรู้แล้วเนาะแต่ว่าคุณหมอในที่นี้เนี่ยเป็นคุณหมอแบบฮาๆเว้ยคือเราอยู่ในสนาม Rugby ใช่ไหมแล้วเราก็จะไม่มีแบบว่าอุปกรณ์รักษาอะไรมากมายนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ คุณหมอช่วยผมด้วยผมโดนกิ่งไม้โอ้โหกระแทกหัวแบบนี้ดูคิ้วผมดิคิ้วผมนี่แบบโอ้โหติดกันยังกับสนาม Rugby เลย เริ่มกันที่คนแรกเลยค่ะ เหยียบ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 คือว่าฉันเนี่ยมีปัญหานะ มีปัญหาอะไรของคุณเหรอครับ คือว่าเออร่างกายของฉันผิดปกติอะ อ๋อมันเป็นยังไงเหรอครับ เออผิดปกติมากเลยอะ แล้วมันเป็นยังไงล่ะครับ ก็กูผิดปกติอะแบบแบบแบบโอ้โหการผิดปกตินะคะน่าจะเป็นที่ถุงตาของคุณหรือเปล่าครับ <laughs> เดี๋ยวเราลองสืบเข้าไปดูดีกว่านะคะเฟรฟโอ้โหหัวนม เอาล่ะเขาบาดเจ็บทั้งหมดอ่าสิบเอ็ดจุดนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ที่คีบค่ะในการคีบเขาออกมา ปึ๊บ ทำใจดีๆไว้นะเพื่อนโอ้โหแกเอาส้อมมาด้วยเหรอเนี่ยในสนาม Rugby มีส้อมด้วยเหรออันนี้อะไรอ่ะ อ๋ออันนั้นเหรออันนั้นของเมียฉันเองแหละพอดีเมื่อวานทะเลาะกันเลยเอาเออตะหลิวแล้วมันก็หักครึ่งไอ้อันนี้อะไรอ่ะกระดูกเหรอนั่นฟันกรามเมียฉันเองอ่ะโอเค แล้วเราใช้เทียนหยดนะฮะ ชวบโอ้โหยฉันนี่ชอบจริงๆเลยฉันเป็นสายเอ็ม สายโดนมัดโดนหยดเทียน โหคุณหมอครับคือผมไม่ใช่หมอไงครับผมเป็นแค่เออ พยาบาลอาสาเท่านั้นเอง โอเคเรียบร้อยต่อไปนะคะเราจะใช้มีดค่ะอันนี้มีดคัตเตอร์นี่นาเฮ้ยใช้มีดคัตเตอร์เหรอแน่ใจเหรอ โอ้ยเจ็บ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 โอ้ฟันกรามเมียนายก็มาถึงข้างในได้เหรอเออพอดีมันกัดลึกไปหน่อยพอดีฉันแอบไปมีเมียน้อยเมื่อวานมันก็เลยโกรธฉันมากเลย งั้นเหรอ เดี๋ยวผมจะหยดเทียนให้นะครับโอ้ ฟินแป๊บโอ้โหมีแผลเป็นรูปหยดหยดแบบกลมๆด้วยนะ โอเคเรียบร้อยถ่ายรูปเป็นที่ระทึกระลึก เอาล่ะเดี๋ยวเรามาหยดเทียนที่แผลใหญ่กันก่อน โอ้โหแผลนี่ต้องหยดเยอะคือเทียนผมนี่ก็ไม่ลดเลยนะครับเนี่ยแท่งไหนก็อย่างนั้นอ่ะถ่ายรูปเซลฟี่หัวนมหน่อย โอเคเรียบร้อยหัวนมเต็มเปี่ยม เอาล่ะข้างในปลอดภัยดีค่ะ คนต่อไปเออพอดีผมมีปัญหาเรื่องฟันกรามน่ะโอ้ฟันกรามของคุณมีปัญหาอะไรเหรอครับคือมันเป็นสีทองผมรู้แล้วครับผมเห็นแล้วครับแต่ว่ามันเป็นสีทอง จะพูดอีกนานไหมเนี่ยก็มันเป็นสีทองจริงๆนี่ครับมันเบี้ยวได้ไงเนี่ยจริงๆ พอเถอะมาให้รักษาสักที โอเค ผู้ชายคนนี้เนี่ยน่าจะรักฟันมากเลยนะดู อุ้ยทำไมมีลูกตาด้วยอ่ะ อันนี้ลูกตาสำรองครับ เออมีแมว bye bye ด้วยสวัสดีเพื่อน โอเค มีบิ๊กบอยด้วย บิ๊กบอยมีหาง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคนนี้เนี่ยป่วยอะไรมาค่ะ ชเวฟ เขาบอกว่าเกิดอาการบาดเจ็บนะคะที่หัวนั่นเอง เราต้องรักษาที่หัวนะคะ เข้าไปเลย โอ้โห นายไปทำอีท่าไหนมา ทำไมมีหนอนแมลงสาบด้วยล่ะ อ๋อ พอดีเมื่อวานฉันไปมุดถังขยะมาน่ะ โอ้โห ฉันต้องค่อยๆ ค่อยๆทิ่มหนอน ใกล้ตา โอ้โห ใกล้ตาซะด้วย ต้องใช้สมาธิ โอ้โห ต้องใช้สมาธิ สมาธิ อือหือ หนอน เออ ฉันกระดึบอยู่ตรงนี้มาเป็นระยะเวลานาน ทำไมคุณต้องแกล้งผมด้วยอะครับ ผมไม่ได้แกล้งคุณครับ พอดีว่าคนไข้ของผมเนี้ยอยากจะเอาคุณออกครับ โอเค คีบหนอนออก โอเชอืม เดี๋ยวผมขอเอาหนอนไปกินต่อได้ไหมครับหมอ ได้เลย เชิญตามสบาย มีน้ำเหลืองออกด้วย อู้ เกมนี้ไม่เหมาะกับคนกินข้าวจริงๆนะเนี่ย มา โอ้โห ผมถามจริงๆนะครับ คุณไปสักคิ้วสามมิติมาใช่ไหมครับ โอ้โห ผมยิ่งกว่าสักคิ้วสามมิติครับ ยิ่งกว่าอนาธานโอมาน โอ้โห จุ้งไทยนี้อะไรอ่ะ อันนี้คือสักกระเบือคุณแม่ครับ อ๋อ โอ้โห เปลี่ยนคิ้วได้ อืม โอเค ผมสักคิ้วให้คุณเป็นลายหนอนแล้วกันนะครับ โอ้ ผมชอบมากเลยครับเพื่อน ใช่ไหม
แต่เราก็หากันจนเจอ
นะเราก็ <laughs> เดี๋ยวเรามาผ่าตรงนี้กันก่อนนะคะ รู้สึกที่หนวดเขานี่จะมี โอ้ย มีหนอนด้วยนะคะ อืม ต้องใช้สติ มีหูดด้วย นอกจากมีหนอนแล้วยังมีหูดอีก มันไม่ใช่หูดนะ มันคือรังของพวกเราต่างหาก แกอย่าทำอะไรกับรังพวกอ้าหนอนยังไม่ทันจะพูดเลยนะคะ โดนแดกไปแล้วค่ะ เอาละ เริ่มการกำจัดศพหนอนออกไป หือดิ พวกเราจะมาแก้แค้นนายอย่างแน่นอน มาเถอะ ฉันจะเอาไม้ตะเกียบคีบให้หมด ฉันจะแทงให้หมด โอเค เราจะเริ่มการผ่าตัดตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ อือหือ เราอย่าคิดว่ามันเป็นหูดนะคะ เราคิดสภาพว่ามันคือบรอกโคลีอันหนึ่ง เอาล่ะ เดี๋ยวเรามากินบรอกโคลีกันดีกว่า ขั้นแรกก็คือการเอาบรอกโคลีไป เอ่อ ไปทำอะไรดีล่ะ ฉันรู้สึกจะอ้วกไงไม่รู้ หยดเทียนสักหน่อย ชแวบเรียบร้อย ถ่ายรูปเป็นที่ระทึก อืม โอเค <laughs> หยดเทียนกันหยดเทียนกัน เราอย่าเพิ่งเซลฟี่กับหนอน ชเวบเรียบร้อย ถ่ายรูป โอ้โห เปลี่ยนคิ้วสามมิติเป็นคิ้วหนอนน้อยชาเขียว ชีเมโจไต โอเคเลย คนต่อไป คุณมีปัญหาอะไรมาหรอครับ คือว่าจริงๆแล้วหน้าฉันก็เป็นพิษภัยต่อสังคมอยู่แล้วนะคะทำไมคุณถึงคิดอย่างนั้นนะครับ ก็มันสวยรักไส้ขนาดนี้ด้วยค่ะ เออยังไงเดี๋ยวผมจะแก้ศัลยกรรมให้ใหม่ดีไหมครับ เออขอให้แบบว่าสวยน้อยลงโอเคดีไหมคะ อืมผมว่าคุณตัดหัวทิ้งเลยดีกว่านะครับ อี เอาล่ะ ผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรมาไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแฟ้มประวัติ เขาบอกว่าบาดเจ็บที่ร่างกายนะคะ ลองไปดูดีกว่า ขอสืบครับโอ้อันนี้เปลี่ยนด้วยนะ เปลี่ยนรูปภาพด้วยนะคะ มีเบอร์เกอร์ด้วยล่ะ โห โอเค เข้าไปดูกัน โอ้โห เป็นฝีหรือ คลิกนะฮะ โอเค เราจะดูดฝีออก เฮ้ยไม่ชอบเลยอ่ะ ฉันไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย อืม วิธีแบบบ้านๆ คือการทุบฝีให้แตก และแจกยิ้ม ทุบฝีด้วย โอ้โหย มีใครเคยบอกคุณไหมครับว่านอกจากหน้าคุณจะ เฮียแล้ว สะดือคุณยังจุ่นอีกด้วยโอ้โหฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าสะดือฉันจุ่น ฉันรู้แต่ว่ามันเหมือนจุกนมเด็กเท่านั้นเอง โอ้โห เจ็บด้วยเจ็บด้วย โอ้โห วิทยุสื่อสารของผัวฉันเองจ้ะ โอเค งั้นคุณก็เอาไปคืนแฟนคุณด้วยนะครับ อือหือ อันนี้อะไรเนี่ย เต็มไปหมดเลย นี่อะไรเนี่ย ออกมาสิ โอ้ย อ่ะ มาหยดเทียนกันหน่อย โอ้ ฉันรู้สึกดีมากเลยค่ะ ฉันอยากให้คุณหมอหยดอีกสักประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งได้ไหมคะ ไม่มีทาง โอเค เซลฟี่สะดือ เรียบร้อยค่ะ อย่าบอกนะว่ามีแค่นี้เนี่ย แค่นี้แหละจ้ะ สะดือฉันก็สวยงามเหมือนเคย ไม่จริง คุณมีปัญหาอะไรมาหรอครับ คุณจอร์จี้ เออ คือผมแบบหล่อเกินไปอะครับ เอาดีๆสิครับ ไม่งั้นผมจะไม่รักษาคุณนะ เออ พอดีว่าผมเนี่ยเป็นเจ้าพ่อแฟชั่นนะครับ แล้วยังไงต่อครับ ผมก็แต่งตัวดี แล้วยังไงต่อล่ะครับ ก็แค่แต่งตัวดีก็ผมก็แค่เล่าให้หมอฟัง เออ คุณจะรักษาอะไรล่ะครับ ผมบาดเจ็บที่เออแขนนะครับ แล้วมันยังไงต่อครับ ผมไม่บอกหรอกครับ งั้นมึงก็ไม่ต้องรักษา โอ้โห แหกขาไป โอ้โห นี่คืออะไรครับ เป้าผมเองครับ ผมบอกเลยว่าอย่าจับมาก เพราะผมไม่เล็กนะครับ <laughs> ลูกกระต่ายยังคงอยู่นะคะ ตอนนี้มีอะไรเพิ่มเติมมาไหม มีเป็นคัพเค้กนะคะ คัพเค้กลุงหนวด แล้วก็มีแมวมาบ๊ายบายเหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวเรามาดูแฟ้มประวัติดีกว่า คนนี้เนี่ยบาดเจ็บทั้งสองข้างเลยนะคะ ทั้งแขนขวาและซ้ายนะคะ โอเค เริ่มการรักษากันเลย ไหนไปดูแขนซ้ายกันก่อน นี่ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินี่ อุ๊ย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  ค่อยๆดึง ค่อยๆดึง ทำไมทุกคนมีเศษเหล็กหมดเลยนะ ทั้งๆที่เป็นนักกีฬา ก็เพราะว่าเออพอดีพวกผมวันนั้นเนี่ยไปทำงานก่อสร้างกันมานะครับ รับจ็อบพิเศษ ไหนดูซิข้างในมีอะไรโอ้โห น่าเกลียดโคตรโคตร โอเค เจาะหนอน เจาะหนอน เจาะหนอนอือสมแล้วที่คุณไปทำงานเออก่อสร้างมานะครับคุณไปคลุกอะไรมาด้วยครับเนี่ย ผมไปคลุกเออถังขยะมานะครับคือตอนนั้นผมหิวมากก็เลยไปที่ถังขยะนะครับ โอเคผ่านี้ออกก่อนหูดูอันนี้ดิ มีลูกตาด้วยค่ะท่านผู้ชม อิว ช่างมันเถอะ ผ่านี้ละ โหอันนี้กระดูกอะไรเนี่ยอ๋อพอดีวันนั้นผมกินปลาทูแล้วมันมันไม่ใช่ก้างปลาทูแน่ๆฉันคิดว่า ฮึบรักษารักษาเป็นรูปอะไรดีอ่ะวิ เป็นรูปปลาทูดีกว่านี่รูปปลาทู อ๋อ เราเพิ่งเห็นนะคะมีการรักษาแบบใหม่ค่ะคือแมวนั่นเองไหนดูซิ ห้ามกดนะครับ และแล้วแล้วมึงจะมีมาทำเพื่อเอาใหม่ ห้ามกดไงครับ ถ่ายรูปปลาทูไปก่อนนะคะ โอเคมาหยดหยดเทียนฝั่งนี้เลยค่ะ ซึ่งเวลาการรักษานะคะเราก็ต้องดูหัวใจด้วยนะคะหัวใจด้านล่างว่ามันแบบยังเต้นเยอะอยู่ไหมอ่าเรียบร้อย แขน ข้างหนึ่งสำเร็จแล้ว โอเค ข้างนี้เราต้องทำให้เวลาเร็วขึ้นค่ะฟรึบฟรึบ หวังว่าข้างนี้จะไม่มีหนอนนะครับ ผมยืนยันได้เลยครับว่าอะไรครับว่ามีชัวร์ เกลียดอีเมลอะกวนตีนมาก โอเคหยดเทียนเรื่อยๆค่ะฟรึบฟรึบโอเคมีข้างในด้วยหวังว่าจะไม่น่าเกลียด เอาล่ะเขาบอกว่าเรามีแพทย์แผนไทยแบบใหม่นะคะใช้ขวดของมัสตาร์ดนะคะในการรักษาค่ะ โอ้โหอะไรจะกวนทีนขนาดนั้นอ่าใช้มัสตาร์ดในการรักษานี่ฉันเป็นหมอจริงๆหรือเปล่าเนี่ยหมอตำแยหรือเปล่าเนี่ย เอาล่ะเดี๋ยวผ่านี้ก่อนเลยดีกว่าไม่เอาไม่เอาผ่า แป๊บผ่ากระดูกออกมาก่อน โอ้โหอันนี้น่าจะเป็นแบบ นิ้วโป้งเท้าของใครบางคน เอาเป็นลายนี้ดีกว่าเอาแมวออกมา หยุดเดี๋ยวนี้ เอา อีเมลกวนโอ้ยคีบอันนี้ออกมาค่ะ ฮึบ โอ้โหยดิฉันเริ่มคันจมูกแล้ว ขอเกาจมูกเล็กน้อย ไม่ได้แคะขี้มูกนะจ๊ะพูดเลย ฮึบ อีกอันเดียวค่ะ โอ้ยเลือดเลือดดูเลือดสิไหลออกมาเต็มไปหมดเลย สมจริงอย่างนี้เนี่ยมีเลือดไหลด้วย โอเคอู้เย่ อู้เย่อู้เย่ อ้าวฮิวฮิวฮิว เรียบร้อยถ่ายรูปเป็นที่ระทึก ยูฮู ต่อไปก็หยดเทียนค่ะ หยดเทียนไปมันไป เรียบร้อย ถ่ายรูป และแล้วเราก็รักษาแขนทั้งสองข้าง เรียบร้อยค่ะ มือทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้ว โอเค ได้หนึ่งดาวเท่านั้นแหละ <laughs> คือว่าฉันมีแผลที่ใบหน้านะ แล้วคุณจะให้ผมทำยังไงนะครับ คุณมีเรเซอร์ไหม โอ้ ไม่มีผมมีแต่ขวดมัสตาร์ดกับเออขวดซอสมะเขือเทศ แล้วมันรักษาผมได้ไหมครับ ก็พอได้นะครับ ถ้าคุณอยากจะให้มันเยอะขึ้น ผมอยากให้มันเยอะขึ้นที่ไหนแล้วอยากให้มันน้อยลง โอเค เราต้องรักษาแผลที่หน้าของผู้ชายคนนี้ก่อนนะคะ โอ้โหย พระเจ้าช่วยใช้อะไรรักษา มัสตาร์ดได้ไหม อ๋อได้ มัสตาร์ดสามารถทวีความ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มัสตาร์ดสามารถรักษาได้ทุกโรค ยิ่งกว่า สามสิบบาทอีกนะเนี่ย เงี้ย โอ้โห เราใช้ ส้อมแบบเป็นส้อม เป็นมีดสเต็กอะ มีดหั่นสเต็กอะ ทุบเลยครับ โอ้โห เป็นรูป I love you <laughs> โอเค ถ่ายรูปเก็บไว้ อืม เอาเลยค่ะ ที่หัวเรียบร้อยนะคะ ต่อไปที่ลำตัวค่ะ ว้าย แมลงสาบ ทำไงดีอะ รวดเร็วซะด้วย เดี๋ยวขอผ่านนี้ก่อนแล้วกันนะ แมลงสาบมันต้องการพื้นที่ เดี๋ยวไปเจาะโดนหัวนม ดูหัวนมดิ หัวนมสวยงามเชียว โอเค เป็นรูป Forever Pirate เนี่ยนะ เอาละ ฉันต้องเล็งให้ดีๆ อุ๊ย เขาจะตายแล้ว เขาจะตายแล้ว ทำไงดีอะ เขาจะตายแล้ว เราเจาะ โอ้ เจาะ เจาะ โอ้โหย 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 มีฮิวไหมเนี่ย มีฮิวไหม อุ๊ย เจาะยากมาก โอ้ my god เจาะโดนหัวนมแมว เอาเลยค่ะ เรามาแก้ตัวกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะรักษาแผลตรงนี้ก่อนนะคะ แวบ อ่ะ โอ้โหย รักษาเรียบร้อยแล้วก็เป็น love love ไว้นะคะ รักเมีย รักเมีย เพิ่มเลือดด้วยซอสมะเขือเทศนะคะ อือหือ ฉันจะฆ่าแกไอ้แมลงสาบ โอ้โห ซอสมะเขือเทศ cooldown ตอนนี้ โอเค จิ้มแมลงสาบกันเลย อึช อึช มานี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาซอสมะเขือเทศกู้ชีพ โอ้โห ซอสมะเขือเทศสามารถช่วยเราได้จริงๆอะเนี่ย โอเค เรียบร้อย แมลงสาบตัวน้อย อึบ มานี่ โอ้โหย ไม่ได้ โอ้โหย เจ็บ โอ้โห ผมเจ็บครับคุณหมอ โอ้ขอโทษครับ แมลงสาบในตัวคุณมันวิ่งวนเป็น โอ้โห เป็นหนอนชาเขียวเลยครับ อึ๊บ โอเค อีกตัวเดียว โอเค เรียบร้อย คีบกันเลย ชวบ อือหือ อีปีเตอร์ ออกไปซะ ฉันรักเมียฉันนะ เออ แต่ฉันก็รักคุณนะ เรียบร้อยค่ะ ถ่ายรูปเก็บไว้เลย ชวบ โอเคเรียบร้อยค่ะ ยังไงวันนี้เนี่ยแป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ชอบเกมนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เกมนี้เนี่ยก็ยังมีอีกหลายด่านเลยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นเนี่ยก็ลองไปเล่นดูนะคะ เกมนี้เป็นเกมในเว็บนะคะ ก็กดเข้าไปนะคะที่เว็บ silvergame dot com ค่ะ ยังไงวันนี้แป้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แป้งด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย